โชตะกับอูตะเอ้ยสีผมเหมือนกันเลยเว้ยแต่แค่คนละข้างเพลงที่ผมฟังได้สองแบบ มันจะมีกาวลาเทคกับกาแฟแท้นี่แหละที่มันกำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ยเมื่อวานขนมกูหายว่ะเพื่อนเฮ้ยไม่รู้ดิกูก็ไม่ได้กินนะเออช่างมันเถอะกูแช่งเอาไว้ถ้ามันชอบใครก็ขอให้เป็นได้แค่เพื่อน จะเคี้ยวก็เพลินหรือจะทุบก็เท่ยิ่งมันพ่นมาเป็นควันยังรู้สึกโคตรเท่ <laughs> ขนมโคลานี่กินเป็นเม็ดไม่ชอบทุบดีกว่าเมื่อคุณเกิดในเมืองวิทยาศาสตร์แต่สามารถใช้พลังวิเศษได้
ก็ปกติดีนี่
นักวิทยาศาสตร์มึงเริ่มไม่ปกติแล้วเมื่อเพื่อนทำงานร้านสะดวกซื้อสิ่งที่ผมซื้อโอ้ my god เพื่อนมึงจะแกล้งกูใช่ไหมทำไมมึงซื้อแต่กล้วยเมื่อคุณเห็นโลโก้นี้
มันคือโลโก้ Black Widow
ไม่โลโก้เบนเทนนี่คือในซีรีส์โอ้โหโคตรเท่เลยในชีวิตจริง ครูบอกให้ดาแมนช่วยบอกน้องเธอให้หยุดทำหน้าตาแบบนั้นได้ไหมแต่ผมอยู่บ้านคนเดียวนะครับครูและผมแล้วข้างหลังนั่นใครวะผมก็ไม่รู้ครับชิบหายแล้วกูเห็นผีจงใช้จินตนาการ ก้อนเมฆ YouTube มันคือก้อนเมฆเมื่อผมไปเที่ยวห้างแล้วกำลังขี้อยู่ในห้องน้ำอยู่ๆทิชชู่ก็หมดเฮ้ยชีวิตกูทำไมมันสวยได้ขนาดนี้วะ รองเท้าที่แพงที่สุดรองเท้าแตงกวาชาแนลเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมย่อยสลายตามธรรมชาติเสือยืดสิงโตยืดเสือดาวยืดแมวยืดมันสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละแค่ลักษณะกับขนาดตัวมันไม่เท่ากันเฉยๆผู้ป่วยอัลไซเมอร์เริ่มลอยขึ้นฟ้าเพราะลืมแรงโน้มถ่วงของโลก คนที่วาดมังงะมาแล้วใส่บทสนทนายาวเป็นเมตร animator